นิทานอีสปเรื่องวัวชนกับกบ วัวสองตัวสู้กันอย่างดุเดือดในทุ่งนา โดยที่สุดทางข้างหนึ่งเป็นหนองน้ำ มีกบชราตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในหนองน้ำแห่งนั้น มันตัวสั่นขวัญหนีขณะเฝ้ามองการต่อสู้กันดุเดือดเลือดพล่าน ท่านกลัวอะไรหรือ กบหนุ่มตัวหนึ่งถามขึ้น เจ้าไม่เห็นหรือ กบชราตอบว่าวัวตัวที่พ่ายแพ้จะถูกดันจากหญ้างามๆทางฝั่งนู้นมายังก่อกบของหนองน้ำฝั่งนี้ แล้วพวกเราก็จะถูกบี้แบนจมโคลน เหตุการณ์เป็นดั่งที่เจ้ากบบอกวัวตัวที่พ่ายแพ้ถูกดันลงไปในหนองน้ำและกีบเท้าอันมหึมาของมันก็บี้พอวอ วกกบจนถึงแก่ความตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อผู้ยิ่งใหญ่ล้มลงผู้ที่อ่อนแอก็ต้องเจ็บปวดตามไปด้วย พุทธภาษิตสัพพังปรวสังทุกขออังการอยู่ในอำนาจของผู้อื่น เป็นทุกข์ทั้งสิ้น นิทานอีสปเรื่องคนเลี้ยงแพะกับแพะ แพะตัวหนึ่งออกจากฝูงเพราะถูกดงโคเวอร์ยั่วยวนใจ คนเลี้ยงแพะพยายามเรียกมันกลับมาแต่ไร้ผล มันไม่ยอมเชื่อฟังเขาจึงหยิบก้อนหินขึ้นมาก้อนหนึ่งแล้วปาไปถูกเขาแพะหัก คนเลี้ยงแพะรู้สึกตกใจมาก อย่าบอกเจ้านายนะ เขาขอร้องเจ้าแพะ ไม่หรอก เจ้าแพะพูดขึ้น ยังไงเขาที่หักมันก็บอกได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่มีทางซ่อนเร้นการกระทำที่ชั่วร้ายได้ พุทธภาษิตทุวิชาโนปราภโวผู้มีความรู้ในทางชั่วเป็นผู้เสื่อม นิทานอีสปเรื่องอีกากับหงส์ อีกาตัวหนึ่งซึ่งใครๆก็รู้ดีว่ามันดำราวกับฐานรู้สึกอิจฉาหงส์ เพราะขนของหงส์มีสีขาวผุดผ่องดุจดั่งหิมะบริสุทธิ์ เจ้านกโง่งมมีความคิดว่าหากมันใช้ชีวิตเหมือนหงส์ที่ว่ายน้ำและดำน้ำตลอดทั้งวัน กินแต่สาหร่ายและตะไคร่น้ำขนของมันก็คงจะกลายเป็นสีขาวเหมือนหงส์ ดังนั้นมันจึงจะละทิ้งบ้านของมันในป่าและทุ่งนา แล้วบินร่อนลงไปอาศัยอยู่ในทะเลสาบและหนองน้ำ แม้ว่าตลอดทั้งวันมันเอาแต่ล้างตัวแล้วล้างตัวอีก จนแทบจะจมน้ำขนของมันก็ยังคงเป็นสีดำอยู่เช่นนั้น แถมวัชพืชน้ำที่มันกินเข้าไปยังไม่เหมาะกับร่างกาย มันจึงผ่ายผอมลงเรื่อยๆจนในกระทั่งในที่สุดมันก็ตาย
ยอยักษ์
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเปลี่ยนแปลงนิสัยไม่อาจแก้ไขสิ่งที่ธรรมชาติให้มา พุทธภาษิตปมาธมนุหยุนชันติพาลาทุมเมทิโนชนา คนพาลมีปัญญาสามย่อมประกอบแต่ความประมาท นิทานอีสปเรื่องลากับตั๊กแตน วันหนึ่งขณะที่ลากำลังเดินอยู่ในท้องทุ่ง มันพบตั๊กแตนตัวหนึ่งกรีดร้องอย่างเบิกบานตรงมุมหนึ่งของทุ่งที่มีหญ้าขึ้นเต็ม เจ้าลาฟังเพลงของตั๊กแตนด้วยความชื่นชมยิ่งนัก มันเป็นเพลงที่เปี่ยมด้วยความร่าเริง จนหัวใจที่ใฝ่หาความสำราญของลาแทบจะล้นไปด้วยความปรารถนาที่จะร้องเพลงให้ได้อย่างตั๊กแตน อะไรกันหรือ เจ้าลาถามอย่างนอบน้อมยิ่ง อะไรทำให้ท่านมีเสียงไพเราะเสนาะหูเช่นนี้ ท่านกินอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าหรือมีน้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์ใดที่ทำให้ท่านขับขานเพลงได้วิเศษเช่นนี้ มีสี่เจ้าตั๊กแตนผู้นิยมชมชอบความขบขันตอบ พวกเรากินน้ำค้าง ท่านลองดูก็จะรู้เอง ดังนั้นในเวลาต่อมา เจ้าลาก็ไม่กินไม่ดื่มสิ่งใดอีกเลยนอกจากน้ำค้าง เป็นธรรมดาไม่นาน เจ้าลาโง่ผู้น่าสงสารก็ตายจากไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า กฎแห่งธรรมชาติไม่มีทางเปลี่ยนแปลงได้ พุทธภาษิต อุฏฐาเนนโปปมาเทนสนยเมนเทเมนจอทีปังกยิราถะเมทาวียังโอโคนาภิกิรติ ผู้มีปัญญาพึงสร้างเกาะที่น้ำหลากมาท่วมไม่ได้ ด้วยความหมั่น ความไม่ประมาทความสำรวมระวังและความข่มใจ นิทานอีสปเรื่องหมาจิ้งจอกกับปู วันหนึ่งปูตัวหนึ่งเกิดรังเกียจหาดทรายซึ่งมันอาศัยอยู่ขึ้นมา มันจึงตัดสินใจเดินทางไปยังทุ่งหญ้าในแผ่นดินซึ่งอยู่ไม่ไกลนักนะ ที่แห่งนั้นมันจะได้พบอาหารที่ดีกว่าน้ำเค็มและเหลือบไรตัวเล็กตัวน้อยในทราย ดังนั้นมันจึงคลานไปยังทุ่งหญ้า แต่ที่นั่นเองมีหมาจิ้งจอกหิวโซตัวหนึ่งมองเห็นมันเข้าเจ้าจิ้งจอกถลัน นะเข้าไปจับปูกลืนลงไปทั้งเปลือกทั้งก้ามในชั่วพริบตา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจในโชคชะตาของตนเอง พุทธภาษิต ปุรานังนาพินเทนเวคันติมกุพเยหิโยมาเนนอโสเจอากาสังนอสิโตสิยา ไม่พึงเพลิดเพลินของเก่าไม่พึงทำความพอใจในของใหม่เมื่อสิ่งนั้นเสื่อมไปก็ไม่พึงเศร้าโศก ไม่พึงอาศัยตัณหา